สวัสดีครับ คลิปต่อไปนี้นะครับไม่ไม่ได้เป็นคลิปสอนนะครับ จะเป็นคลิปแนะนำแนวทางเฉยๆนะครับ จะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับ บันทึกเสียงจาก mix เข้าคอมผ่าน interface ของ Mix ALTO Live หนึ่งหกศูนย์สี่ หนึ่งต้องมีสาย USB คล้ายๆกับของปรินเตอร์ เรามาดูช่องต่อ interface จะมี Switch Selector ให้เลือกนะครับ Record เราดูช่อง Record นะครับ เราจะใช้กับ Channel Sub หนึ่งสอง นะครับ เป็นตัวควบคุมนะครับ หรือว่าเราจะใช้ Main Mix ก็ได้นะครับ แต่เราเราตอนนี้เราจะใช้ Sub หนึ่งสอง นะครับ ถ้าเราจะใช้ Main Mix เราก็เลือกเป็น Main Mix นะครับ แต่อันนี้เราจะเลือกเป็น Sub หนึ่งสอง นะครับ อันนี้ Playback นะครับ เลือกช่องควบคุมนะครับ จะเลือก Playback เป็น Main Mix หรือ หรือเป็น Channel สิบห้าทับสิบหก ก็ได้นะครับเสียบสาย USB เข้า Mix ครับ อีกฝั่งหนึ่งเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ช่อง Record คือสัญญาณจาก Mix เพื่อไป Record เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ Playback คือสัญญาณเสียงที่ออกจากคอมพิวเตอร์มาหา Mix นะครับ มาที่หน้าจอนะครับ ไปที่tab bar นะครับ ไปคลิกรูปลำโพงครับ ไปที่ Output Driver นะครับ เลือกเป็น Speaker ยู เอส บี Audio Codec ถ้าใครไม่มีสัญลักษณ์รูปลำโพงตรงนี้นะครับ ให้ไปที่ไปที่ Windows ครับ ไปที่ Start Windows ไปเลือกที่ Setting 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 นะครับ ไปที่ System ไปที่ System นะครับ มาที่ Sound นะครับ คลิกที่ Sound เลือกเป็น Speaker ยู เอส บี Audio Codec ได้เหมือนกันนะครับ เสียบไมค์เข้า mix นะครับ ทีนี้ก็มาทดสอบนะครับ โดยการเร่ง gain ของไมค์ขึ้นครับ เร่ง gain ขึ้นไมค์ของไมค์ขึ้นมานะครับ แล้วก็พูดนะครับฮัลโหลฮัลโหลทดสอบทดสอบอ่าแสดงว่าตอนนี้สัญญาณเสียงมาแล้วนะครับ เราก็กดโซโล่ดูครับ กดโซโล่ครับ ก็จะมี วี ยู ขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าสัญญาณเสียงเราพร้อมแล้วนะครับ อันนี้จะไม่ได้สอนการปรับไมค์นะครับ แค่แสดงให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าวิธีการต่อสัญญาณเสียงเข้าคอมพิวเตอร์นะครับไปนะครับ เราก็กดปุ่ม sub หนึ่งสองครับ เลื่อน volume sub หนึ่งสองขึ้นครับ แล้วมาดูที่คอมพิวเตอร์กันครับ ก่อนจะไปดูที่คอมพิวเตอร์นะครับ เราต้องดัน volume ไมค์ขึ้นก่อนครับ กดปุ่ม แอล อาร์ ดันสไลด์ขึ้นบนว่าสัญญาณเสียงเข้าคอมพิวเตอร์แล้วหรือยังนะครับ ให้ไปที่tab bar นะครับ ไปที่ Start Windows ไปที่ Setting ไปที่ System ไปที่ Sound Speaker ถูกเลือกเป็น ยู เอส บี Audio Codec ไมค์นะครับ เป็น Line นะครับ ยู เอส บี Audio Codec แล้วนะครับ แล้วเราลองพูดใส่ไมค์ดู เช็คเช็คทดสอบทดสอบ เฮ้เฮ้นี่แสดงว่า เข้าแล้วนะครับ สัญญาณไมค์เข้าแล้วนะครับ ก็คือสามารถบันทึก ครับเสียงเข้าได้แล้วนะครับ เมื่อมีสัญญาณเข้าแล้วนะครับ เราไปเปิดอตอนนี้เราจะใช้เป็นโปรแกรมอัดเสียงของ Windows แล้วกันนะครับ เราจะไม่ได้ใช้โปรแกรมอื่นนะครับ เราจะแค่ทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ ว่า คอมพิวเตอร์มันสามารถบันทึกเสียงได้แล้วนะครับ เราจะไปที่ พิมพ์ที่ Sound Recorder นะครับ เลือก Sound Recorder เป็นโปรแกรมบันทึกเสียงของ Windows เดี๋ยวเราลบไฟล์เก่าออกก่อนนะครับ ลองทดลองกดบันทึกครับ พูดเสียงใส่ไมค์ครับ ฮัลโหล test test one two three four ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค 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 เฮ้ กดหยุดครับ แล้วลองเปิดฟังครับ
พูดเสียงใส่ไมค์ครับ ฮัลโหล test test one two three four ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค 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 เฮ้
ก็แสดงว่าเสียงจากมิกเข้าคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อทำการบันทึกนะครับ ตอนนี้เราพูดใส่ไมค์แล้วนะครับ แต่ว่าเสียงของเรามันไม่ออกลำโพงนะครับ เราอยากจะฟังเสียงเราไปด้วยขณะพูด เราสามารถทำได้ตามนี้ครับ เดี๋ยวปิดอันนี้ไปก่อน ไปที่ Control Panel ครับ Start แล้วก็ หา Control Panel หาเมนูหาคำว่า Sound ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ไปที่ Record ครับ มาที่ Line ยู เอส บี Audio Codec นะครับ กด เลือก กด Property ไปที่ Listen ติ๊กเลือก Listen to เราจะเลือกเป็น ยู เอส บี Audio Codec นะครับ กด Apply กดโอเค กดโอเค เราดึงสไลด์ สิบห้าทับสิบหก ลงก่อนนะครับ ปล่อยปุ่มนี้ออกนะ ปุ่ม แอล อาร์ Main Mix นะครับ ทดลองพูดใหม่ครับ ฮัลโหล เช็ค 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 นี่นะครับ แสดงว่าเสียงที่เราพูดนะครับ จาก mix ไปคอมพิวเตอร์แล้วกลับมาที่ mix อีกครั้งนะครับ แต่ว่ายังไม่ออกลำโพงนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าเสียง จาก mix ไปเข้าคอมแล้วกลับมาที่ กลับมาที่ mix ได้ยังไงนะครับ ครับ เราทดสอบโดยการ เอา เอาสไลด์ sub หนึ่งสองลงนะครับ ครับฮัลโหล test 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 อันนี้เราเอาสไลด์ sub หนึ่งสองลงแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะไม่มีสัญญาณ เสียงจาก mix ส่งไปคอมและจากคอมกลับมา ที่ mix อีกนะครับ ถึงแม้เราจะเร่งสัญญาณสไลด์ สิบห้าทับสิบหก ก็ตาม ครับ ไม่มีนะครับฮัลโหลฮัลโหล test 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 อันนี้เราก็ยังเร่งอยู่นะครับ ฮัลโหล check test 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 check check ครับ ไม่มีนะครับ แต่ถ้าเราดันสไลด์ sub หนึ่งสองขึ้นนะครับ ดันขึ้นนะครับฮัลโหล check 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 เนี่ยแสดงว่ามาแล้วนะครับ แต่ว่าเราดันสไลด์ แล้วทำไมอ้าวทำไมเสียงยังไม่มานะครับ เสียงที่ยังไม่มานะครับ ถึงแม้เราจะดันสไลด์ สิบห้าทับสิบหก ขึ้นด้วยก็ตามนะครับ เสียงมามาแล้วนะครับ เสียงมาแล้ว แต่ว่าไม่ออก เสียงยังไม่ออก main mix นะครับ เราก็ต้องกดอ่า แอล อาร์ main mix ก่อนนะครับ แอล อาร์ main mix นะครับ อ่า แล้วเราลองดันสไลด์ขึ้นครับ ครับ เสียงก็จะออกลำโพงครับ นี่ครับ เสียง เสียงจะออกลำโพงแล้ว เรามาทำความเข้าใจกันอีกครั้งนะครับ เรากำหนด record เป็น sub หนึ่งสองนะครับ และกำหนด playback เป็น Channel สิบห้าทับสิบหก นะครับ แล้วสัญญาณไมค์นะครับ สัญญาณไมค์หรือสัญญาณที่เราทำการ mix บน mix ตัวนี้นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีกี่ชิ้นก็ตามนะครับ ก็จะรวมอยู่ในนี้นะครับ แล้วจะถูกส่งจาก mix ไปไปเข้าคอมพิวเตอร์เพื่ออัดนะครับ เพื่ออัดเพื่อ อะไรก็ตามนะครับ เสียงจากจาก mix จะไปเข้าคอมพิวเตอร์ แล้วเราสามารถเอาเสียงจากคอมพิวเตอร์กลับเข้ามา mix นะครับ แล้วก็ส่งออกลำโพง ก็คือว่าเราจะได้เสียงที่เราทำการ mix แล้วนะครับ การปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะบันทึกเสียง จากเครื่องคอมนะครับ เอาเสียงจากเครื่องคอมนะครับ เข้ามาใน mix เอากลับเข้าไปบันทึกในคอม หมายถึงว่าอย่างเช่นว่าเปิด YouTube นะครับ เพลงชาติไทยอย่างเงี้ยครับ เราเปิด YouTube เพลงชาติไทย เราต้องการเอาเพลงชาติไทยเนี่ยไปเปิดที่ไหนสักที่หนึ่งที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตที่ไม่สามารถเปิดได้ เราก็สามารถที่จะบันทึกเพลงชาติไทยนะครับ
ครับก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ หวังว่าคงจะไม่งงนะครับ ถ้างงก็พิมพ์ถามกันมาได้นะครับ จะได้ทำคลิปแก้ไขนะครับอตอนนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมครับ